ความเดิมตอนที่แล้วมีชายหนุ่มสองคนเริ่มออกเดินทางในโลกของ Pokemon เพื่อทำความฝันของพวกเขาให้เป็นจริง นั่นคือการได้เป็น Pokemon แชมเปี้ยน และก็ก้าวไปสู่มิว Pokemon ในตำนานที่มียีนของ Pokemon ทุกตัวบนโลกใบนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
เฮ้ยมันตัวเดียวกันกับไอ้ที่มึงฆ่าไป
เอ้ยเราจะไปไหนกันวะเรามาจากทางไหนกันวุฒ เอาเอาเดี๋ยวเรามาจากทางไหนนะเมื่อกี้นี่ความปากกลัวเลยนะ ไอ้จับอะมันยังอยู่เหรอวุฒไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวของ part ก่อนน่ะไอ้ตัวธาตุใบไม้อะไอ้วุฒมันมันมืดแล้วนะบ้านกูจะไม่มีเลยนะวุฒ
อะไร เอาตีเนี่ย
เอ้ยมึงจับตัวเพิ่มไหมวะบอลกูยังไม่มีเลยแล้วกูถือดาบชิงไปฟันคอแล้วเนี่ย มันจะได้พัฒนาร่างอะ
อ่ะได้ละ ได้ละ
เฮ้ยอะไรผึ้งเหรอ มันต่อยไหมเนี่ยไม่ต่อยอะ เฮ้ยนี่อะไรอะไอ้ตัวกินมดเหรอ
เฮ้ย
part ก่อนนี่แม่ง เอาเอา
เฮ้ยช่วยกูด้วย
เอาไอ้ที่นี่เป็นอะไรอะ เอาเอาแบบไว้เร็วเหรอ
ยกเลย
เอาดีๆตัวกินมดมันก็ตายเอามันเป็นอะไร
มันผนึก ดูดิครับ
มันก็แค่หนีมันไงไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาไปปล่อยน้ำนะผึ้งมึงอะโอเคโอเคโอเค
ต้องว่ายน้ำเลยเหรออะไรเงี้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันว่ายน้ำเป็นไอ้เชี่ยผึ้งไม่บินผึ้งชอบเดินไอ้เชี่ยเจ้า Pokemon ผึ้งชอบเดิน
ฝึกว่ายน้ำเป็น
โอ้ no ไอ้วุฒเดินทางต่อเดี๋ยววุฒไอ้เหี้ยกูน่าจะไปตีกับคอยคิงตัวเนี้ยกูน่าจะชนะนั่นเนี่ย
อ้าวงู ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเพิ่งดูดิแต่เราเราเดินทางต่อกัน
อันนี้อันนี้
เต้จะไปกันอ่ะกูมีอ่า quest ให้มึงว่ะ
ทำอะไรวะ
ให้จับอาเซอุส
มันมันมียังวะเนี่ยไอ้นี่ <laughs> กูเพิ่งเพิ่ม part สองเองไง
มีมีมี
แต่ไม่
มีมี
มีมีแต่ว่าไม่น่าออกมาง่ายๆว่ะแต่กูเคยเจอเทพแล้วพอกูเคยเจอเทพแล้วแล้วก็จบเทพแล้วกูไม่โคตรราชาปีศาจ
มี เนี่ย ผมว่ากากาธรรมดายังสู้ไม่ได้เลย
กูกูต้องโหดขนาดไหนกูเล่น part เดียวกูสามารถแบบฆ่าเทพได้แล้วแต่กูไม่เอากูเริ่มใหม่ดีกว่า <laughs> กูสู้ไอ้นี่อ่ะมูเกนไดน่า <laughs> กูจับมันก็ไม่ได้มันหนีกูกูฆ่ามันก็ตายกูก็เลยอ่ะช่างแม่งละอ่ะกูจะไปไหนก็ไป <laughs> เชี่ยเทพ
ดีนะเว้ยได้ได้ได้เป้าหมายใหม่ละ
เอาไปจับนี่ไงแต่ว่าเดโคซ่ากูไม่ง่ายอ่ะกูกูจะไม่คือกูจะไม่มีบอลด้วยซ้ำตอนเนี้ยอนาถคือ
แบบว่า คือจี้สัตว์เลยนะเว้ย
Pokemon ใน mod อันเนี้ยมันเป็นคนเร็วไม่ได้ไงคือ
บอลบอลกากาธรรมดายังสู้ไม่ได้เลยเฮีย
มันแบบถ้าเป็น mod อีกอันนึงคือกูจะไปปล้นหมู่บ้านหมู่บ้านนึงแล้วก็ของไปขายเอาตังค์แล้วก็เอาไปซื้อบอลมาใช้ไป
ไอ้เฮียไม่คนแก๊งรถคนอะไอ้เหี้ย
แต่ตัวชี้ทำอย่างนั้นกูจะรวยไปตั้งนานเลยแล้วก็จะเป็นไม่ต้องเป็นหรอกไอ้ Pokemon master กูไปเข้าร่วมแก๊งล็อกเก็ตดีกว่า
กันกัน
อะไรวะ
ว่าแต่มึงรู้จักหน้าตาอาเซอุสป่าวะ
รู้กูจะไม่รู้เลยกูดู กูดูซ้ำแล้วซ้ำสอง
ดีแล้วดีแล้ว
เป็นไงเป็นไงเป็นไงหน้าหน้าตาเป็นไงหน้าตาเป็นไง
สีทองสีขาวเป็นเทพแห่งแสง
เออเออไม่ได้เป็นแสงจริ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 ง
กูจำได้ไอ้ตัวเชี่ยนั่นมันทำไมยืนเด่นอย่างวะวุฒ
เออ
ทำอะไรสักอย่างของมันดิเฮ้ยไปจับมันมาดิวุฒเอาจับมันกดน้ำเลยไหม
นะ
ไอ้เฮียไม่โคตรทารุณเลยเฮีย
Pokemon กูเหลือเลือดส้มมันจะไปสู้ได้ไงวะเดี๋ยวกูจะจับมันกดน้ำให้เลือดมันลดมัวมันทำได้ป่าวะ
สุดๆมันไม่มีท่าที
วุฒกูจะจับมันกดน้ำวุฒ
มันแรงแต่มันเอาตัวรอดไม่ได้
จับไปกดน้ำ <laughs> แล้วก็ไปปล่อยน้ำมันจะตกตาย
ไอ้เชี่ยนี่โคตรทารุณสัตว์เลยเฮีย Pokemon ไม่ก็ไม่เว้นน่าจะทำบอลกัน
กูจับมันกดน้ำแล้ว
อย่า
เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยโอ้โหไอ้เชี่ย Pokemon ธาตุพืชอยู่ในน้ำได้เอาเอาเฮียตายตายเลือดลดเลือดลด
มันไม่ทันมาแหละ
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
มันเป็นดักแด้ครับเป็นดักแด้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอก
จิตเดี๋ยวแม่งตาย
Pokemon ไม่สั่นเลยมันมันสั่นปล่อยกู้ปล่อยกู้ปล่อยกู้
โอเคฝ่ายแล้ว ไอ้เชี่ย Pokemon แม่งอยู่ในน้ำไม่ได้นี่เดี๋ยวดู
มาไม่ไหว
ไอ้ซีซีแบบดูใกล้ๆหน่อย แล้วแม่งสู้กันแล้วแม่งสู้แล้วตึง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  บับเบิลบ
ตอนตอนจับภาพมันยังสั่นเลย
ี เอาเลยตีมันตีมันนั่นแหละเออนี่กูได้อ่า เอ้ยไม่ใช่กูจะไม่ได้ซื้อกูไม่ได้ซื้อทำไมทำไมนี่ water gun เฮ้ย มันจะเข้า Pokemon กูมันจะเข้า Pokemon กูไอ้เหี้ยมันผลัก Pokemon ตกน้ำไม่ใช่
ลงน้ำเลย
อะไรวางอะไรเอากลับมาไอ้เหี้ยมันจะไอ้เชี่ยนี่มันจะขัง Pokemon กู ชั่วร้าย เดินทางเดินทางเดินทาง
ดีมากวุฒ
อะไรอีกอะวุฒไอ้เชี่ยนั่นคืออะไรอะ ต้นไม้ตรงนั้นนะ เฮ้ยทำไมอาหารในป่าไออาหารในน้ำมันเยอะจังวะวุฒ
ขนาดจืดถั่ว
อาหารในป่าอะไรวะ
วุฒอันนี้มันประเภทต่อสู้เลเวลหนึ่ง
Pokemon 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 เฮ้ยมันเป็นเวลหนึ่งเหรอเฮ้ยเชี่ยกูไม่เคยเจอ
อย่างนี้ต้องตีให้ตาย
เออ
บับเบิลบ
ไอ้เหี้ยแม่งร่างีสุดท้ายเลย
อย่าดูถูก
จับ
เดี๋ยว
อ้าวตายให้เวลกูไหม
เดี๋ยวแชร์จออยากดูก็
ผมไม่ drop เวลด้วย
แชร์จอเลย
มัดกูต้องระวังไงกิจมึงจะอยู่ดีๆไม่ได้อยู่ดีๆมึงอาจจะโดนกอริลลาตีตายก็ได้ป่าขี้อะไรนี่ เอ้ยมันจับได้ไหมเนี่ย
เอาประตู
เอ้ยพี่อยากดูก็
เอ้ยจับปลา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 
แชร์จอ
ไอ้เหี้ย Pokemon นะเนี่ย Pokemon นะเนี่ย วางก็ได้ปลาอยู่บนบกเอ้าลงน้ำเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย มาแม่งดิ้นแบบทารุณมากเลยไอ้เหี้ยจับแม่งจับจับดูแล้ว
ปลาอยู่บกแล้วลงน้ำไม่ใช่โอ้ย กี้เห็นอะไรในน้ำวะคงจะตาฝาดเป็นแน่เลย
ครับ ครั้ง
ไอ้เหี้ยไม่ครับกูโคตรหลอนเลยถ้าปรากฏว่าใส่หมอดผีมานี่มันใช่เลยอะธีมของกูไม่ใช่เลยน้ำคือแบบมืดหมดเลย
อืมเลือดออกเลย Minecraft วับสยองขวัญ
จริงๆมันมีอันที่ใส่แล้วแต่ว่ามันมันจะกระตุกไงต้องรอได้เครื่องใหม่แล้วค่อยใส่อันนั้นคือสวยเลย
อืมสวยจริงนะเคยใส่แล้ว
เออแต่ว่าเครื่องกูไม่ได้
ใส่นานไปแล้ว
กูต้อง ไอ้ควายคิงมันอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นกูจะจับมันไปตีบนบก เอ้ยกูฉลาดนี่นี่เออเออนี่แบบถ้าเขาทำในในซีรีส์เดี๋ยวเขาคงจะ easy ไปแล้ว
อืมดันลงน้ำเลย
water gun
ไปไป เออเออ
ตึงตายแน่
เอาตายเออ
ตายเลยดิ
ตอนนี้เรียกอะไรแล้ว
สิบห้า
เรียกอะไรแล้ว
สิบห้า
เฮ้ยจะพัฒนาร่างแล้ว ยำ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 
โอเค ไปไหนวะ เวลอะไรอะ
โอ้
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะเท่าไหร่วะ
เฮ้ยมึงสู้มันได้มึงสู้เลยมาดีนะ
เฮ้ยเวลยี่สิบแปดใช่ไหมไอ้เชี่ยเวลยี่สิบแปด
เอาเลย
เออ
บอกบอกว่าบีสู้กัน
วุฒเวลยี่สิบแปดเลยเฮ้ยธาตุประเภทต่อสู้เลยเฮ้ยเชี่ยอะไรวุฒวุฒวุฒดีดีดีนี่นี่นี่ก่อนนี่ก่อน
เฮ้ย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 
เออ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 มึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อืมมึงข้ามได้กระเป๋าเว้ยเนี่ย
เอากระเป๋ากับมัน
เอามัน
ลุมมาลุมมาลุมมาสวิชสวิชสวิช
เฮ้ย Pokemon
สวิช
ช่วยกูก่อน Pokemon Pokemon ช่วยกูก่อน
สวิช เฮ้ยคนตายคนตายสวิชสวิชสวิช เออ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 มึงเรียกพวกเรียกพวกไอ้กินกินกินก่อนกินก่อนกินก่อนตัววุดวุดมีสองตัววุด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 
แย่ละแย่ละตอนนี้แย่มากโอ้ย
เออกินก่อนกินก่อนค่อยๆกินเราจะไม่สู้กับมันทันที เออ
สวยสวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายายาโอ้โห
เฮ้ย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  ดีนะตำรวจเลยครับ
ตี
อืมอืม
ตี
อืม
ตี
อืม
ตีต
อืมี อืม
ตีมันจะตายวะ
อืม เออไอ้เชี่ยกูจังวะ
เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยไม่ใช่อะไร
ไอ้ย Pokemon ช่วยกู
เฮ้ยนี่มันเชียอะไรเนี่ยมันไม่ตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้าเฮ้ย
Pokemon ช่วยกู Pokemon ช่วยกู ไอ้เหี้ยซอมบี้อึดชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยเฮ้ยซอมบี้ปลอมปะเนี่ย
เออ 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 ไอ้เหี้ยซอมบี้
เฮ้ย
ลุกไม่เออ
โอ้โหนี่มันเหี้ยแล้วเนี่ย creeper ข้างหลังมึงอะมึงดูดิมึงดูดิมึงดูดิตามมึงแล้วนะ มันไม่ได้กระเป๋าแต่ตัวที่ตามหลังมึงมาเต็มเลยกูว่ากูสู้มันไม่ได้อย่างนี้ต้องชิงหนีกูไปได้พวกเชี่ยกูไม่อยู่อะไรอยู่รอเชี่ยอะไร
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไอ้กี้ซอมบี้หรือเหี้ยแล้วนะไอ้เหี้ยมันต้องลุมฆ่ามันอะ
กูไม่รู้ แม่งเต็มเลยจอดทีเดียวแม่งรู้เรื่องเลยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่อาจจะได้ไอ้นี่อาจจะได้เฮ้ยเฮ้ยมึงจะเข้ามาใกล้เรือกูทำไมเนี่ย
ไป
ตีกับ Pokemon ไปแล้วกูต้องไปหนีไอ้เชี่ยตะภาพน้ำนี่อะไรเงี้ย
เมื่อวันหายใจในน้ำได้ไหมล่ะโอ้โห
ได้เดี๋ยวถ้าน้ำมันจะไม่หายใจในน้ำไม่ได้ได้ไงวะ
เยอะแยะนะ
ยอมตัวให้มันหายใจ
ไอ้เดี๋ยวมันไปไหนละไอ้นั่นอ่ะ
เยอะแยะนะ
อะไรวะ
เอาไอ้กบนั่นอ่ะเอาไม่ใช่กบนี่นี่นี่มึงเห็นในน้ำไหม
เหี้ย
ไม่เห็น
ไม่มันเป็นอันนี้มันเป็นมันเป็นเป็ด
มันคือโยโย่
โยโย่เหี้ยอะไรวะ
ผู้ใดมาดูดิกูจำได้ไอ้ภาคพิกเซลมอนอ่ะมันจะยืนเล่นโยโย่ไอ้ตัวเช่นเนี่ยมันคือเป็ดอะ
ไหน มันมัน มันเป็นเป็ด
ที่เล่นโยโย่อะ
มันเป็นเป็ด
เป็ดพลังจิต
เอ้ยโยโย่ใน Pokemon วะ
มี
What the fuck
กูเคยเห็น ไอ้ยี่นี่มันตามกู
อุ้ย
เหี้ย
จังวะ
ตาแดงเลยเหรอ
เออ
ฉุนวะแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเรือกูเรือกูไอ้ยี่นี่ขโมย
ฉุน
ก็มาเล่นโยโย่นี่วะกันนะมึงทำอะไรอ่ะโอ้แสงอาทิตย์กำลังจะตกถึงพื้นไอ้ชี้
มันไม่ได้เล่นโยโย่
มาเล่นอะไรอ่ะยืดยืดจริง
มันไม่ได้ยืดเลยสามเหี้ยมันห้อย
น้อยเหรอมันไม่โยก ก็กูเห็นมันเล่นโย
แค่วาง
Pokemon
โย่ทักซิกเซมอนอ่ะ
Pokemon หรือแรปเปอร์วะ
คือลูกตุ้มกับบนจิตไอ้เหี้ยมันไม่ใช่โยโย่
เป็นแรปเปอร์
ตอนนี้เช้าแล้ว
เออดี
อ่าเหี้
โอเค
ยรู้อะ
อันนี้ตัวอะไร เองนะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนีกู
ไหนอะ
โอเควุฒ
ตัวหาอะไรอีก
ตัวอะไร
ไปไหนละไปไหนละ เดี๋ยวกูจะเอาตัวนี้ไปด้วย
สอนมาสอนมา
เอ้า
มึงอย่าปลาไปด้วยนะ ปลาตองไอ้เหี้ย
ไอ้ยเอาไปด้วยนะด้วยโอ้โห
มันดิ้นเนี่ย
ตายละ ไม่ดิ้นมันไม่ดิ้นมันไม่ดิ้นมันเกาะหัวมึงอะ
มันดิ้นเลยใช่ไหมโคตรดิ้น ไหนเลย
มันอยู่บนหัวมึงอะ เราจะเอามันไปด้วย
โอเคเรา
นี่วิธี
อนาจิต
ได้เพื่อนร่วมทางแล้วใช่ไหม
การจะเออใช่พูดอะไร เนี่ยวิธีการ
ไอ้เหี้ย
ปลาไผ่ปลาไผ่
จับ Pokemon ที่แท้จริงอะมันต้องจับแบบนี้เลยเอามือจับเลย
ลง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 ตอนนี้ถึงปลาไผ่แล้ว
เอาแล้วมันเอาเดี๋ยวมันไปอยู่บนหัวมึงได้ไงวุฒ
คุณหมวกกู
เอาไปบนหัวมึงมี Pokemon อยู่อะ
มันเป็นบวกมันเป็นบวกอ่าเอาเอาเรือไป
โอเคกูจะไม่เอาออกจากหัวมึงด้วยเอาไปงั้นแหละ อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่พ็อปนะอันนั้น
ไอ้บวก
Pokemon จริงเวลสิบหกด้วยเกาะอยู่บนหัวมึงอะ
ไว้ตกแต่งไว้ตกแต่ง
เออ อย่าพามันตายนะมากูว่ากูเป็นอัศจรรย์มากเลยกูไม่เคยเห็นใครเล่น Pokemon แล้วมี Pokemon เกาะหัวมันนะในเกม Minecraft เราจะทำการจงเปลี่ยนร่าง เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
Evolution อ๋อสู้ไม่ได้
นี่นี่ มึงสู้มึงสู้ตัวนี้ได้คูณสี่ทีเดียวตายแล้วเนี่ย
ไหนวะ
เชื่อกู
อันนี้นะ
เนี่ยทีเดียวตายเลย
กูตายหรือมันตาย
คูณสี่ ไอ้มึงตาย
กูหรือมันตาย
โอ้เฮ้ยถ้าถ้ามึง speed มึงเร็วก่อนเลยแบบ อาจจะสู้ได้
บับเบิ้ลพี
เออเนี่ยโคตรแรงเห็นไหม
อุ้ยเก่งขนาดนี้เลยเหรอ
คูณสี่คูณสี่
เฮ
มันมัน้แพ้มันแพ้น้ำคูณสี่เว้ยมันเป็นดินไฟดินไฟ
ย วอเตอร์กัน
เอ
โอ้เฮียกูจะตักให้เลือดโคตรน้อยอ่ะ
อสวย เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมึงปั๊มมึงปั๊มไอ้ตัวนี้ได้เลยอะ
โอ้แต่เลือดกูเหลือ
เอาเลือดเยอะ
กี่เปอร์เซ็นต์วะมันไม่เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำอ่ะแล้วทำไมมันมีแต่ทวีปดัมเมอร์ด้วยนะไอ้สีชมพูในทวีปนั่นคืออะไรวะไอ้สีชมพูเล็กๆนั่นมันคืออะไรไอ้สองจุดนั่นน่ะ
เลือดอย่างน้อยเลย กู ลองไปดู
คืออะไร ไม่เอาดีกว่ามันลึกไปเดี๋ยวกูจะตายเอาเอ้ยเป็ดพี่เป็ด
ติดเบลอด้วย
เป็ดเวลสามสี่ขอยกได้ไหมโอ้โห
อืม เรียบร้อย
เมื่อกี้กูตาฝาดใช่ไหมทุกคนท่านผู้ชมเมื่อกี้ตาฝาดใช่ไหม
โอ้
เมื่อกี้เราสามารถมีพละกำลังในการยกเป็ด
แต่ว่า
โอ้เป็ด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 
เหี้ยปิดหน้าปัด
เอามาดูมาดูดูเราจะทำการแบบว่าสไลด์เป็ด ที่เขา สไลด์ สไลด์เป็ด โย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 
ไอ้เหี้ยเป็ด
โยโยสไลด์เป็ดโยโยโย
เป็ด เป็ดเป็ดแม่งตัวตัวเท่ามึงเลยนะ
โอ้เป็นเป็ด กินโชว์เลย
นี่เหรอ
เออไปทำได้ไงวะ
ลองลองลอง โอ้เป็ดน่าจะหนักน่าดูมึงยกได้ไงวะเนี่ยพี่กูเจอเหี้ย
มึงเจออะไรวะเนี่ย เอ้ยมึงเจอเหี้ย
เชี่ย
มีเหี้ยตรงนั้นเลย
กูเจอเชี่ยตอนนี้กูเชี่ยมากแล้วเนี่ยกูกำลังจะตาย
เฮ้ยไอ้ที่นั่นไม่ได้ไม่ได้อันนั้นมันโหดเกินโหดเกิน เออโอ้โห เฮ้ยโลแตกโลแตกเฮีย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  เฮ้ย เฮ้ยวุดยังไงไอ้ต้นมะพร้าว
ลงมาเลย
โอ้โห
เชี่ยเขตใหม่
เชี่ยเราอยู่ไหนนะ
เฮ้ยเราอยู่เราอยู่ภูมิภาคใหม่แล้วเหรอ
กาโอ เฮ้ยเฮ้ยวุดวุดขวามือขวามือ
อล่า เฮ้ยเชี่ยไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงอย่าอย่าอย่า
เฮียเฮียเฮียอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ ดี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 
เชี่ย
โอ้ยเชีย
ปูใหญ่จังสัตว์
เฮ้ย
เชี่ยมันใหม่
เอามันกลับบ้านได้ไหม
เหี้ยปู ไปยกมันดิยกไป
ยกไม่ได้หนักเกิน อันนี้ตัวอะไรเนี่ย เชี่ยโคตรสวยเลยอะไหนดูหน้ามันดิเอาไปไหนละอ๋อมัน
ตีไม่เข้าเลย้
โอ โยโย่โยบัวโยโย่
ตีเลยกูตายเลย
เอามันที่เชียนเป็นปกอ๋อบาบาไม่หายซูมไม่ได้ภาพขาด
หนีก็หนี
ระหว่างรอมึงกู อย่างรอมึงต้องหนีมึงสู้ไม่ได้หรอก โนดอยู่ดีๆจะวางได้ก็วางได้เอาไป
คือ นอน Come on man
ไปไปไป มันกลายเป็นหัวปลาไปแล้ว เอาตกเรือไม่เป็นไร คือเรียกว่า
ไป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 
อัสกิโดอยู่ไม่วน
มัน ทวีปใหม่ไหมเนี่ย
อันนั้นอะไรอ่ะ
ทวีปใหม่
อ๋อดอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีดอกบัวกลางมหาสมุทรได้ไง ลาวา นี่เราเจอแสงสว่างแล้ว เฮ้ยไอ้ข้างๆนะไม่ใช่ข้างๆถอยถอยเฮ้ยถอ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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือเรือเรือไปไปไปโอ้โหโอ้เชี่ยเชี่ย
เกือบตาย
โอ้โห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 เอ้ยเรือบักบักบัก
เออ เออ เออ
แกสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ย นี่ไงเอ้ยมุมกล้องนี่มันสู้ยาก
ไว้ไว้เจอกันแล้วกัน
นี่นี่ก่อนนี่ก่อน
ไปก่อนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินก่อนขอกินก่อน อืม เฮ้ยกูสไลด์สไลด์ฮึบฮึบฮึบสไลด์หนีสไลด์หนีฮึบฮึบฮึบเอาดิเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวทำไมมันวิ่งเร็วจังวะไอ้เหี้ย
โอ้ยชิต
skeleton วิ่งเร็วจังวะเออ เดี๋ยว
หมู่บ้านยังไม่เจอหมู่บ้านมันจริงแล้ว
ไอ้ชี้นี่มันนกจริงนี่ เฮ้ยลิงลิงโอ้โห อันนี้อะไรนกอีก๋อยเหรอ
หิวจริงเลยตอนนี้
นกอะไรเนี่ยกัดไหมเนี่ย กัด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 นกอะไรวะไม่ได้พูดมุ่งหน้าสู่แกนไลน์
Let's go
อัสกิโด
ไปหาวันพีซกัน
เราไปตามหามันพืช
วันพีซ มีอยู่จริง
ตัวอะไร เอ้ยหน้าคุ้นๆนะมึงเนี่ย นี่ล่าวิวัฒนาการมันหรือเปล่าเนี่ย
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นมันนั่นใช่ไหมใช่ที่กูคิดใช่ไหมลาพาส
ตัวอะไร ลาพาสเลย
เฮ้ยอยากได้
ไม่มีบอลนะ
เอาไปทั้งตัวได้ไหม เฮ้ยมันขึ้นเรือได้วะ เอาไป ว่าอยากได้โอ้โห
ตัวมันจะ ตัวมันโคตรใหญ่ไม่น่าขึ้นได้เฮ้ยมึงจะกลับไปข้างเดิม
แล้วแล้วตัวเนี้ยวุฒ
มึงอย่าเพิ่งกลับไม่กลับทางเดิม
เฮ้ยละเดี๋ยวเดี๋ยวมันแจกขนาดไหนวะ
ลาบูนลองลองไปเทียบดู
เอ้ยเอ้ยเชียสองตัวได้ถอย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 
กูเจอฉลามอ่ะแต่ไม่ใช่ฉลามนั่นนะฉลามล้วน
วุฒฉลามในมอนนี่มันกัดจริงนะวุฒโอ้โหเฮียนี่มันเกาะแห่งความมืด
โอ้ ทวีปมืด
ขวาใช่ไหม
ทวีปมืดมึงต้องหาวิธีแบบ
เราเราติด อันนี้คือเราคนติดป่าใช่ไหม
ต้องยอมรับความจริงในการสร้างบ้านในป่า
แต่ว่าต้องเป็นป่าที่ดีคุณถึงจะสร้างตอนนี้กูว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่คือเราจะเป็นคนชีวิตติดป่าคือเรากำลังแบบไอ้ Pokemon ภาคกันใช่ไหม ภาคลิงอ่ะ
ทวีปใหม่หรือเปล่า
เฮ้ยไกล
หรือเปล่านะ
เดินไปมึงมึงอยากรู้ไหมไม่ไหมมึงเปิดแผนที่กันมาดูเลยเฮ้ย
อาจจะไม่ใช่ มันเหมือนจังเกิลมากเลย
กูอยากได้ตัวนี้ดิโต้ ไปไหน จะไปไหนกูอยากจับตัวเนี้ยป่า
ยิมเลยไม่เจอ ไม่มีอะไรเลยมีแต่ทวีปพูดกับป่าเนี่ยทวีปอื่นไม่มี
เดี๋ยวจับไปงี้เอาก่อนแล้วกัน จับมาถือไปเลย
ว้ามาด้วยเผื่อเผื่อมันตามมา
มาด้วยมาไหมเฮ้ย
เฮ้ยไม่มามาไอ้เหี้ยดีเคทมา
ทำไมสีมันสีชมพูกว่าเดิมวะ
ดิโต้ เนี่ยแหละมึงมึงถือไว้มึงถือไว้เดี๋ยวกูกูค้าบอลให้ต้องสู้เฮ้ย
มันอะไรอะ เฮ้ยแมลงปอสกิดทีวี
ลองมันแปลงร่างเป็นตรง มันจะเพิ่งนั้นดิโต้มันเก่งมากครับ
เฮ้ยกูเมื่อกี้กูเห็นแมลงปอสกิดทีวีอะมึงดูดิเฮ้ยใส่หน้ากากเหมือนพี่เจมด้วยโอ้
บอล มึงลองกินแมงปอ
แมลงปอสกิดทีวีสู้หรือจับดีวะ
ลองสู้ให้มันแบบอันนี้ก่อนนะว่ามันก๊อปนะ แปลงร่างอะไรมึงเลยอินเพีจอ่ะเฮนชิน
บอมเบิลบ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆจ้องหน้ามันเลยเฮ้ยเหี้ย
เฮนชินเลย
มันจะเป็นก๊อปปี้มันก๊อปปี้
เฮนชิน เฮนชินเลย
ก๊อปปี้เหรอ ก๊อปปี้ไม่ก๊อปไปเฮ้ยมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะหนีเฮ้ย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 
เนี่ยมันโกงเนี่ย บอกว่ามันโกง
Water Gun เฮ้ยแต่ว่ามันก๊อปไปแล้วพอกูดึงมันเลือดมันเลือดมันไม่เพิ่ม <laughs> จะตายนะ
เชี่ย
เฮ้ยตีไม่เข้าแล้วรู้เปล่าว่ามันต้องทำยังไงกูถอยเออ
เป็นการสู้กับว่าที่โคตรโกงเลย
เป็นไงกูอัจฉริยะไหม
ใครไม่ตาทำอย่างนั้นอะ
อัจฉริยะไหม
เฮ้ยใครคือตัวจริง เอา ใครคือตัวจริง ใส่ shader ดีกว่าเหี้ย
เฮ้ยสวิชกูไม่ได้จะสวิชกูจะจับอ๋อไม่ใช่เออกูลืมไปภาคนี้มันโยนจับได้เลย
ใส่ shader
<laughs> ว่ามันโยนจับไม่ได้ปะ
ต้องต้องจับได้นะ
ตึก
อืม
อุ้ยมันจับไม่ได
อืม เฮ้ย้ เอาเอาไปคราฟเองก็ได้
แต่มันเลือดแดงอะนะ เอ้ย
เฮ้ยได้แล้ว
ติโต
เชี่ย
ติโตโร
มาสไลเดอร์ดิเคทดิโต้ไอ้
ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ โอ้ยอะอยู่ โอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่
เฮ้ยมึงมึง
<laughs> มันกูกูอยู่กู
มึง มึงมึงลองก๊อปก๊อปแมวกูดิลองลองสู้กูลองลองก๊อปแมวกู
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้นี่
สู้สู้
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วมึงทำไมมีสองตัว
ไอ้มึง
วุฒ
ฮะ
ทำไม Pokemon กูมีสองตัวดิโต้สองตัว
เฮ้ย
มึงเห็นไหมมึงเห็นมันกูไหมตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เฮ้ยมันจะแยกร่าง
ไอ้ใช้ขาแยกเงา
เอาแล้วอันนี้ของใครอ่ะ เนี่ยมึงรอดูในคลิปได้เลยเนี่ยมึงจะเห็นดิโต้สองตัวเนี่ยมันกำลังยืนอยู่เนี่ย
มันไม่ดีกัน
เวลยี่สิบสองเข้ากันได้นะดูดิหมีเนี่ยมาดูดิมาดูดิหมีไม่ได้ตาฝาดอ่ะมึงต้องรอดูตอนที่กูตัดเสร็จแล้วลงแล้วอ่ะว่าเริ่มหลอนแล้ว
อ่ะ
Pokemon Pokemon เริ่มหลอนแล้วนอน save อย่างเดียว
เมียไปคอนมันอ่ะตอนตอนต้องหาที่สร้างบ้านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเวลยี่สิบสี่
สู้ได้ปะ เฮ้ยเอาเลยมันเป็นมันแพ้ทาง
แต่เวลยี่สิบสี่อ่ะเออ ก๊อปปี้ไหม
เอาเลย
เออ
เฮ้ย มึงจะใช้ skill ก๊อปปี้
แต่เลือดมันคนละอย่างเลยนะ เอ้า
เด้ไม่ควรทำอย่างนั้น
Water Gun
เห็นไหมเราพี่ก็
เลือดมันส้มอ่ะอย่างน้อยมันก็ต้องได้แหละวะ มึงจะไปไหนมาดิ
ไหวอะลูก
ดูดูเราจะตั้งใจดูบอล
ปิ้ง
สอง เฮ้ยโห
เรียบร้อยติดแล้ว
เชโด กูจับเวลสี่ได้
เฮีย
เฮ้ยมาแล้วว่ะ มาแล้ววุฒ มาแล้ว Pokemon ธาตุไฟกู
อย่าไปคมนะ เชื่อมึงแบบมึงว่ามึงเหมือนโชชิอะนะมึงมีกบแล้วก็มีนกนะ
จะเป็นดิโต้ใช่ไหม
ไอ้ภาค เดี๋ยวไปดิโต้ใส่ชื่อ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นไม่ใช่ไอ้นั่นไม่ใช่ เดี๋ยวหลบหลบหลังต้นไม้ก่อนคิดก่อนคิดก่อน
ถ้ามีถ้ามีปิกาจูนี่ใช่ อืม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 ตีลูกตี เออเออเออ
เฮ้ยจ้า
เรียบร้อย
นอน เซฟ
เด็กเด็กเราก็แบบหมุนหัวไปแล้ว <laughs> ดีกว่าไม่มีอะไร เฮ้ยเราเราต้องหาทำเลสร้างบ้านแล้วอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้แน่นอน
อันนี้เราเจอทวีปใหม่ไม่งั้นเราต้องไปขุด
อ๋อเราจะข้ามเอ้ยผมคิดว่าข้ามบนภูเขาไปเราเจอหมู่บ้าน
ก็จะเช้าแล้ว
แล้วธาตุไฟมันสู้ธาตุดินได้ป่าวะ
ธาตุไฟอ่ะได้ดิ แต่ธาตุดินชนะนะ
เออกูกำลังสู้ อะไรนะ
ธาตุดินชนะ ธาตุดินชนะ
ไม่เป็นไร ธาตุดินชนะเหรอเอมเบอร์
ดิดิดิซิดอนยังมีเลย
ถ้ามันตีกูแรงกูจะกูจะชิงหนีเอมเบอร์ เดี๋ยวนะ Pokemon กูอยู่ไหนวะทำไมมันตีไกลยังวะ
โอ้อันนี้เป็นวันธาตุกับหม้อ
เอมเบอร์
ป่าแล้วเราเดินทางแล้ว
มันติดท่าไฟมันติดท่าไฟมันติดท่าไฟวุฒกลัวกลัวกลัวปิดจับได้
จะ ดูเลยเอาเลยเอมเบอร์
เอมเบอร์
อืมเอมเบอร์
โอ้มึงก็ยังไม่ตายเนาะงั้นต้องปิดด้วย
เบลอเลย
เอ้า
เรียบร้อย
เอาเชี่ยติดเผาตายวุฒมันติดเผาตาย
เบลอต่อไป
เอาไปไหวเร็ว อันนี้โปเกมอนกู
เนี่ยมึงเอามึงเอาดิโต้ไปก๊อปอาเซอุสอะที่กิจพูดอะ
มิสิชนะแล้วมันก๊อปเลเวลไม่ได้แต่วันนี้ได้
มันก๊อปมันก๊อปร่างได้ไง
เฮ้ยวุฒมึงดูนี่ดิ
เดี๋ยว ไหนวะ
เฮ้ยโตแล้ว มันโตแล้ว จับมาเลยแบบเปลี่ยนร่างได้เลยเวลต่อไปเท่าไหร่นะ
เชี่ยโคตรสวย เชี่ยเพราะว่ามันสวยมาก เหลือภาคนี้เรื่องเราไปก็สามหกเลย
สามหกเฮ้ย
ไม่นานไม่นานไม่นาน
เชี่ยกูพัฒนาร่างสองตัว
I pray that it will come. But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started any place, anytime, you gotta know for you I'll fight. Where you wanna go?